สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ 40 วันไต่ระดับความเชื่อในพระเจ้า สู่ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง วันนี้ก็เป็นวันที่ 19 ของ 40 วันแล้วนะครับ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรกขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้า ค้นหาได้จาก playlist ช่องนี้นะครับ พี่น้องที่รักหัวข้อพระคัมภีร์สำหรับเฝ้าเดี่ยว เพื่อที่จะช่วยให้คุณไต่ระดับความเชื่อของคุณให้สูงขึ้นไปอีกขั้น ก็ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไบเบิล ยอห์นบทที่ 6 ข้อ 1-15 ซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์เดียวกับเมื่อวานนี้นะครับ เป็นเรื่องราวตอนที่พระเยซูทำการอัศจรรย์ ด้วยการทวีคูณขนมปัง5ก้อน กับปลา 2-3 ตัว เพื่อเลี้ยงฝูงชนที่มาฟังคำสอนของพระองค์ทั้งวัน เมื่อวานเราได้ใคร่ครวญข้อพระคัมภีร์ตอนนี้ไปแล้ว2ประเด็น ถ้าคุณลืมก็ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้าได้นะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาใคร่ครวญสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์กันต่อถึงประเด็นที่3นะครับ สำหรับประเด็นที่3ในการอัศจรรย์แห่งการทวีคูณขนมปังและปลาก็คือ เราจะเห็นว่ามีเด็กเล็กๆคนหนึ่งนะครับ เขามอบถวายขนมปัง5ก้อนกับปลา 2-3 ตัวให้พระเยซู ซึ่งก็คาดว่าแม่ของเด็กเตรียมอาหารให้กับลูกของเธอไว้กินคนเดียวนะครับ แต่ว่าเด็กคนนี้กลับมอบทั้งหมดที่เขามีให้พระเยซูเลย ไม่ได้แบ่งเก็บเอาไว้สำหรับตัวเอง ตรงนี้คุณเห็นอะไรไหมครับ มันมีสองด้านที่เราเห็นได้จากการกระทำของเด็กคนนี้นะครับ ด้านแรกมันสะท้อนให้เราเห็นว่าเด็กเล็กๆคนนี้เขามีความเชื่อ มีศรัทธาในพระเยซูอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับ เขายังไม่รู้ว่าพระเยซูจะทำอย่างไรกับของที่เขามอบให้ แต่เขาก็มอบให้พระองค์อย่างไม่ลังเลสงสัย คือถ้าเป็นผู้ใหญ่อาจจะคิดมากนะครับว่าถ้าให้ไปหมดเดี๋ยวตัวเองก็จะต้องมาทนหิว หรือผู้ใหญ่บางคนอาจจะคิดมากไปว่า มีน้อยนิดแค่พอกินคนเดียว ถึงให้ไปก็ช่วยอะไรไม่ได้มาก อย่าให้ซะดีกว่า ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะให้ จริงไหมครับพี่น้อง แต่ว่าเด็กคนนี้เขาไม่ได้คิดมากแบบผู้ใหญ่นะครับ เขาก็ให้ไปหมดเลย ทั้งที่ก็มีอยู่แค่น้อยนิด ตรงนี้มันก็เป็นตัวอย่างชัดเจนของคนที่มีความเชื่อความศรัทธาในพระเจ้าเต็มเปี่ยมนะครับ เพราะเขาจะไม่กลัวความขัดสนขาดแคลน ไม่กลัวว่าตัวเองจะอดตาย เพราะจิตใต้สำนึกของเด็กเล็กๆมันยังใสบริสุทธิ์ไม่คิดอะไรมากแบบผู้ใหญ่นะครับ ภายในจิตใต้สำนึกของเด็ก เขาก็ แค่มั่นใจว่าพระเจ้าจะมีวิธีเป็นแสนเป็นล้านวิธีของพระองค์ ที่จะเอาอาหารน้อยนิดของเขาไปทำบางอย่าง ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้เลย แต่เมื่อพระองค์เอ่ยปาก เขาก็มอบให้ทันทีอย่างไม่ลังเลสงสัย แม้ดูเหมือนมันจะเล็กน้อยก็ตาม ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะแล้วก็ลองทบทวนตัวเองดูนะครับ ถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์แบบเด็กน้อยคนนี้ คุณมีความเชื่อความศรัทธามากพอ เช่นเดียวกับเด็กคนนี้ที่จะมอบถวายทุกสิ่งที่คุณมีอยู่ให้กับพระเจ้าหรือเปล่า โดยไม่คิดมากอะไรเลย เวลาคุณถวายสิบลดหรือถวายพิเศษเพื่อพันธกิจของพระเจ้า คุณเคยคิดมาก หรือคิดกังวลไปว่า ถ้าถวายหมดตัวแล้ว เดี๋ยวตัวเองจะอดตายไหม หรือถ้าคุณได้เห็นปัญหาของคนเป็นหมื่นที่กำลังเดือดร้อน แล้วคุณมีเงินติดตัวอยู่แค่100 บาท คุณกล้าถวาย100 บาทให้พระเจ้าทั้งหมดเลยไหม เพื่อให้พระองค์เอาไปทวีคูณแจกจ่าย แบ่งปันช่วยเหลือคนเป็นหมื่น โดยที่คุณก็ไม่กลัวว่าตัวเองจะเอาอะไรกิน คราวนี้มาดูด้านที่2นะครับ มันสะท้อนให้เราเห็นว่าเด็กเล็กๆคนนี้ มีความเป็นคนใจกว้างนะครับ มีน้ำใจ มีความรักของพระเจ้าเต็มเปี่ยม เขามองเห็นปัญหาและความต้องการของคนเป็นหมื่น แบบเดียวกับที่พระเยซูมองเห็น เขามีใจเมตตาสงสารคนมากมายที่กำลังหิวโหย แบบเดียวกับที่พระเยซูเมตตาสงสาร ถ้าคุณเคยเป็นแบบเด็กเล็กๆคนนี้ เมื่อเห็นคนมากมายทั้งประเทศเดือดร้อน อาจจะเกิดจากภัยพิบัติ โรคระบาดสงคราม หรือการกันดารอาหาร เจอกับปัญหาในยุคสุดท้ายขณะนี้ ถ้าคุณมีความรักของพระเจ้าอย่างท่วมท้น มีใจเมตตาสงสารคนอื่น และกล้ามอบถวายทั้งหมดที่คุณมี เพื่อให้พระเจ้าเอาไปทวีคูณช่วยคนทั่วประเทศ โดยไม่กังวลว่า แล้วถ้าให้ไปหมด ฉันเองก็จะอดตายนะสิ เศรษฐกิจแย่ๆแบบนี้ เงินทองก็ยิ่งหายาก ถ้าคุณมีความเป็นคนใจกว้าง มีน้ำใจ มีความรักของพระเจ้าเต็มเปี่ยมแบบนี้ แล้วก็มีความศรัทธาในการทวีคูณของพระเจ้าด้วย ผมก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีด้วยนะครับ คุณเป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่จะไปเปลี่ยนแปลงโลกได้ แต่ว่าถ้าคุณมัวแต่หมกมุ่นกับปัญหาตัวเอง มันก็จะทำให้คุณมองไม่เห็นปัญหาของคนอื่น ซึ่งถ้าคุณยอมถอยออกมาจากปัญหาตัวเอง แล้วมาเติมจิตใต้สำนึกของคุณให้เต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อความศรัทธาในพระเจ้า และเต็มล้นด้วยความรักของพระเจ้า คุณก็จะกล้ามอบถวายเงินทั้งหมดที่มีแม้จะน้อยนิด เพื่อให้พระเจ้านำไปทวีคูณสำหรับพันธกิจช่วยเหลือผู้คนมากมาย โดยเฉพาะพันธกิจประกาศนำคนรอดจากบึงไฟนรก และมีโอกาสที่คนมากมายจะได้เข้าสวรรค์ไปกับคุณ ถ้าคุณมีความศรัทธาผสมด้วยความรักของพระเจ้าอย่างแท้จริง ไม่ใช่พยายามทำหรือฝืนใจทำ ผมรับรองว่าคุณจะได้เห็นการอัศจรรย์แห่งการทวีคูณของพระเจ้า จากสิ่งเล็กน้อยที่คุณมี และ ในขณะที่พระเจ้ากำลังช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นมากมาย ตัวคุณเองก็จะได้รับการแก้ปัญหาจากพระเจ้าไปด้วย อาเมนไหมครับ พี่น้องที่รักสมัยที่ผมทำธุรกิจอยู่ที่ภูเก็ต หลังจากที่สึนามิถล่มพังงาและภูเก็ต ก็มีคนตายเป็นแสนๆเลยนะครับ แต่ว่าก็มีหมู่บ้านหนึ่งที่คนรอดตายกันเยอะ แต่หมู่บ้านนี้ก็มีปัญหาคือผู้คนอดอยากหิวโหย และขัดสนขาดแคลนกันหลายร้อยครอบครัว พี่น้องในโบสถ์ก็ได้ถวายทรัพย์ให้ทางคริสตจักรอย่างมากมาย เพื่อนำเอาถุงยังชีพ ซึ่งก็มีของกินของใช้ไปบริจาคนะครับ ก็น่าจะประมาณ 1,000 ถุง ปรากฏว่ามันเกิดการอัศจรรย์ขึ้นครับ คือขณะที่เอาถุงยังชีพออกจากรถเพื่อแจกให้กับชาวบ้าน มันเกิดการอัศจรรย์ขึ้นก็คือ ผู้แจกก็ เล่าว่าเขาก็แจกไปเรื่อยๆไม่ได้นับ แต่ประหลาดใจว่าแจกเท่าไหร่ก็ไม่หมด จนชาวบ้านได้รับกันครบทุกครอบครัว ซึ่งเมื่อมานับดูภายหลังแล้วปรากฏว่ามีคนได้รับถุงยังชีพ 3,000 กว่าถุงเลยนะครับ มากกว่าที่คริสตจักรเตรียมไปถึง 2,000 กว่าถุง เรื่องนี้กลายเป็นคำพยานยิ่งใหญ่ถึงการทวีคูณของพระเจ้าเลยนะครับ และเมื่อผมแบ่งปันพระคัมภีร์เกี่ยวกับการทวีคูณขนมปังของพระเยซูทีไร ผมก็จะนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี้ด้วยเสมอนะครับ แล้วมันก็หนุนใจผมมากเลย ในเวลาที่ผมท้อแท้หรือว่าผมมีสิ่งของเพียงเล็กน้อย แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมเกิดความเชื่อความศรัทธาเข้มแข็งในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าแห่งจักรวาลของเรา ซึ่งสามารถที่จะทวีคูณสิ่งเล็กน้อยที่มีอยู่ได้ พี่น้องครับ ถ้าขณะนี้คุณกำลังรู้สึกตัวเองมีเงินน้อยนิด ขัดสนขาดแคลนสุดๆ หรือกำลังมี เงินเพียงแค่พอกินข้าวมื้อเดียวแล้วก็จะหมดแล้ว ผมขอหนุนใจว่า ให้คุณถอยออกมาจากปัญหาอย่าหมกมุ่นกับปัญหาของคุณ ลืมปัญหาของคุณไปก่อน มิฉะนั้นมันจะขยายใหญ่โตจนทำให้คุณจิตตกย่ำแย่ คุณอย่ายอมปล่อยให้จิตใต้สำนึกของคุณเต็มเปี่ยมด้วยความรู้สึกขัดสนขาดแคลนนะครับ คุณต้องหันมาจดจ่อที่ความยิ่งใหญ่แห่งการทวีคูณของพระเจ้า คุณต้องทำให้จิตใต้สำนึกของคุณเต็มเปี่ยมด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพระเจ้าแทนนะครับ แม้โลกภายนอกของคุณจะขัดสนขาดแคลนสุดๆ ก็อย่าปล่อยให้โลกภายในของคุณขัดสนขาดแคลนไปด้วย คุณต้องตอบสนองต่อปัญหาเลวร้าย ด้วยความศรัทธาเต็มเปี่ยมในพระเจ้าแทน พระองค์สถิตอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์สามารถที่จะทวีคูณอะไรก็ได้ที่คุณมีขณะนี้ อาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายของคุณ หรืออาจจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของคุณ อาจจะเป็นทักษะความสามารถเล็กน้อยของคุณ เมื่อคุณมอบถวายให้อยู่ในมือของพระเจ้า ด้วยการเต็มเปี่ยมในศรัทธาและในความรัก คุณก็จะได้เห็นการอัศจรรย์แห่งการทวีคูณแน่ๆเลยครับ เพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการทวีคูณ อาเมนไหมครับพี่น้อง พี่น้องที่รักให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รักขอบคุณพระองค์ที่ทรงให้ลูกมีชีวิตอยู่ถึงวันนี้ มีอากาศหายใจ มีอาหาร มีเสื้อผ้า มีบ้านอยู่อาศัย ลูกขอมอบถวายสิ่งเล็กน้อยที่ลูกมีในขณะนี้ ให้พระองค์นำไปทวีคูณ เพื่อสนับสนุนพันธกิจของพระองค์ เพื่อช่วยคนจำนวนมากที่กำลังทุกข์ยากขณะนี้ทั่วประเทศ จากภัยพิบัติ จากภัยโรคระบาด ภัยสงคราม และพิษเศรษฐกิจการกันดารอาหาร ด้วยความรักของพระเจ้าที่เต็มเปี่ยมอยู่ภายในโลก ในตัวลูกที่ล้นหลั่งออกไปสู่คนอื่น ลูกเชื่อมั่นทั้งในจิตสำนึกและในจิตใต้สำนึกว่า พระองค์สามารถที่จะทวีคูณสิ่งเล็กน้อยที่ลูกได้ถวาย ให้กลายเป็นพระพรไปสู่คนเป็นหมื่นเป็นแสนได้ และกลายเป็นพรสะท้อนกลับมาหาลูกเองด้วย เหมือนเด็กที่มอบถวายขนมปังและปลา ตัวเด็กเองก็ได้กินจนอิ่มด้วยเช่นกัน อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พี่น้องครับ พรุ่งนี้เรามาใคร่ครวญกันต่อพระคัมภีร์ข้อนี้อีกนะครับ ยังมีอีกหลายประเด็นที่เราจะได้ไต่ระดับความเชื่อในพระเจ้าให้สูงขึ้นไปอีกด้วยกัน เพื่อเราจะได้เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่คนมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ